Amarinbooks Podcast.
คิดมาก Podcast Special Season ครบรอบ สิบ ปีของคิดมาก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับ เข้าสู่รายการคิดมาก Podcast ซีซั่นพิเศษนะครับ ที่เราจะเอาหนังสือเล่มต่างๆของพี่คิดมากเนี่ยจำนวน ยี่สิบ เล่มนะครับ มาพูดคุยแล้วก็มาให้ข้อคิดแรงบันดาลใจจากหนังสือเล่มนั้นๆ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตอนที่ สิบสาม นะครับ ของคิดมาก Podcast แล้วนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงหนังสือที่ชื่อว่าสิ่งที่เรียนรู้จากชีวิต ถ้าใครเคยได้เห็นนะครับ ก็จะเป็นหนังสือที่มีหน้าปกนะ เล่มสีเหลืองๆนะครับ หนังสือเล่มนี้จะเป็นเล่มที่พี่คิดมากอ่ะ ได้ประมวลเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่เรียนรู้จากชีวิต บทเรียน ความคิดต่างๆนะครับ ก็มาเขียนเป็นบทความให้ทุกคนได้อ่านกัน วันนี้พี่คิดมากจะมาแบ่งปันแง่คิดมุมมองหรือเรื่องราวนะครับ ถ้อยคำจากหนังสือสิ่งที่เรียนรู้จากชีวิตนะครับ มาเริ่มจากประโยคแรกนะครับ เป็นประโยคที่พี่คิดมากชอบนะครับ ตอนนั้นพี่คิดมากเขียนไว้ว่าหากเปรียบเทียบชีวิตเป็นช่วงเวลานะครับ เราอาจเปลี่ยนความเสียใจในกลางคืน ที่หมุนวนหมุนวนเนี่ยมาหาเราอยู่เสมอ แต่อย่าลืมว่ากลางคืนไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป เดี๋ยวกลางวันก็จะหมุนวนกลับมาอีกครั้ง เหมือนที่ความเสียใจไม่ได้อยู่กับเราไปตลอด เดี๋ยวความสุขก็จะวนมาหาเรา อันนี้จะคล้ายๆแนวคิดจะคล้ายๆกับเพลงฤดูที่แตกต่างของคุณบอยโกสิยพงษ์ คือเวลาที่เรามีความทุกข์อะ เรามักรู้สึกว่าความทุกข์เรื่องแย่ๆนั้นมันจะอยู่กับเราตลอดไป มันเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะหนีพ้น แต่ในความเป็นจริงทุกเรื่องในชีวิตนะครับ ไม่ว่าความทุกข์หรือความสุข จุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดของชีวิต มันมีช่วงเวลาของมัน มันจะผ่านไปเสมอ ช่วงเวลาแย่ๆของชีวิตก็เช่นกันครับ มันก็จะผ่านเราไปเสมอ สิ่งที่จะทำให้เราผ่านมันไปได้คือความอดทน การมีสติ และการมีความหวัง การมีความหวังจะเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่ทำให้เรารักษาสติและยังอดทนไว้ได้ ซึ่งความหวังเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ครับ ต่อเมื่อตัวของเราเองเนี่ยเข้าใจว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่นิรันดร์หรอก ความทุกข์นี้จะผ่านไป เรื่องราวเหล่านี้จะผ่านไป ประโยคต่อมาครับ พี่คิดมากเขียนไว้ว่า ก่อนที่เราจะสนใจใคร ก่อนที่เราอยากจะทำให้ใครประทับใจ ก่อนที่เราอยากจะดูแลหัวใจของใคร เราต้องมองย้อนกลับมาดูหัวใจของเราเองให้แน่ใจเสียก่อนว่า หัวใจของเราแข็งแรงพอกับการดูแลหัวใจของคนอื่นหรือยัง อันนี้มันคล้ายๆกับเรื่องที่เคยพูดว่า การที่เราจะรักคนอื่นได้ เราต้องรักตัวเองให้ได้ก่อน เหมือนการที่เราจะให้อะไรก็ตามกับใครอะครับ มันเราต้องมีสิ่งนั้นก่อนอะ นึกออกไหมครับ เราไม่สามารถ ให้ในสิ่งที่เรา เองก็ไม่ได้มีไม่ได้นะครับ เหมือนกับความเข้มแข็งก็ดี ความสุขก็ดี ถ้าตัวเรายังอ่อนแอและเป็นความทุกข์กับชีวิตอะ แล้วเราจะไปมอบความสุขให้กับคนอื่น ได้ยังไง ถ้าเราอยากจะให้อะไรกับใครเราต้องสร้างสิ่งนั้น และมีสิ่งนั้นเพียงพอด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแบบให้กับเขาไปแล้วเราก็หมดไม่เหลืออะไรเลย ดังนั้น มีก่อนแล้วก็มีให้พอ จึงค่อยให้กับคนอื่น การให้นั้นมันจะเป็นการให้ที่ยั่งยืน และจะไม่ทำร้ายตัวเรานะครับ ประโยคต่อมาครับ มันคงยากที่เราจะปรารถนาให้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย ด้วยการทำอะไรก็ตาม วิธีการเดิมๆอยู่เสมอ เคยเป็นไหมครับ สังเกตพฤติกรรมตัวเอง คนที่ผิดหวังกับเรื่องเดิม อาจจะเป็นเรื่องความรัก อาจจะเป็นเรื่องการทำงาน อาจจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิต บ่อยครั้งมันเกิดขึ้นจากการที่เราอ่ะไม่เคยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม กับเรา เช่น เราผิดหวังจากเรื่องความรัก และแต่เราก็ยังชอบคนที่เจ้าชู้อยู่เสมอ เราก็ยังเชื่อคำที่เราก็รู้ว่าเขาโกหกเราอยู่เสมอ เรายังรอคนที่เราก็รู้ว่าเขาไม่ได้กลับมาอยู่เสมอ อย่างเงี้ยเป็นต้น หรือ เราสอบตก ได้ผลการเรียนที่ไม่ดี เรารู้เขาว่าเราต้องอ่านหนังสือให้มากขึ้น แต่ก็สุดท้ายเราก็ยังอ่านน้อยเหมือนเดิม ไม่ได้ทบทวนบทเรียนเหมือนเดิม พฤติกรรมเดิมๆมันยากทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงไป แค่อยากอย่างเดียวไม่พอ แค่อยากให้มีผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเดียวไม่เพียงพอ เราต้องสร้างการกระทำที่เปลี่ยนแปลงไปด้วย ลองดูครับว่าอะไรก็ตามที่เราได้ทำ และผลออกมามันไม่ใช่ผลสำเร็จ ถ้าเราอยากให้ทุกอย่างดีขึ้น จงสร้างวิธีการใหม่ และวิธีการใหม่นั้นนะครับ จะนำพาความสำเร็จมาให้กับเราได้นะครับ ประโยคต่อมาครับ การดูแลความรู้สึกของตัวเอง คือการเข้าใจว่าความรู้สึกของเราเนี่ยไม่ใช่ของเล่น ไม่ใช่ของเล่นของเรา และไม่ใช่ของเล่นของใคร อย่าเอาความรู้สึกของเราเนี่ยไปเสียคนที่เรารู้ว่า เขาจะมองไม่เห็นค่าของความรู้สึก เราเรารู้สึกว่าความรู้สึกของเราเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมครับ ก็เมื่อความรู้สึกของเราเป็นสิ่งสำคัญ เราจึงควรที่จะมอบความรู้สึกของเรา มอบหัวใจของเรา ให้กับคนที่เราแน่ใจ ว่าเขาจะเห็นความสำคัญในความรู้สึกของเรา อย่าเอาความรู้สึกของเราไปให้กับคนที่เขาอาจจะทิ้งขว้างๆคนที่เขาไม่แคร์ อย่าทำแบบนั้นเลยครับ เพราะถ้าเราทำแบบนั้น สุดท้าย เราจะเสียใจ แล้วเราก็จะจบที่ความผิดหวัง แล้วเราก็จะรู้ว่า เออ มันไม่คุ้มค่ากันเลยกับช่วงเวลาที่เราให้ความรู้สึกกับคนเหล่านั้นไป ไปประโยคต่อมานะครับ มันไม่ใช่ทุกเวลาที่เราต้องอยู่ท่ามกลางคนอื่น มันไม่ใช่ทุกเวลาที่เราต้องการเสียงต่างๆให้เข้ามาอยู่ในโสตประสาทของเรา มันไม่ใช่ทุกเวลาที่เราปรารถนาสีสันของแสงไฟ คือประโยคนี้มันเขียนขึ้นตอนที่คิดมากรู้สึกว่า เฮ้ย บางครั้งการอยู่เงียบๆคนเดียว บางครั้งการได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ก็เป็นสิ่งสำคัญนะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้ทบทวนสิ่งต่างๆ มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้ค้นพบ แล้วก็มองเห็นสิ่งที่อยู่ในใจของเราเองอะได้ชัดเจน แล้วก็ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ มันเหมือนกับเพลงหนึ่งของพี่ป้อมอัศนีวสันต์นะนะครับ ว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยบางทีมันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ การอยู่คนเดียวให้เป็น มันก็ช่วยให้เราเนี่ย เอาตัวเองไปพึ่งพาคนอื่นน้อยลง มีความสุขกับชีวิตง่ายขึ้น แล้วก็เข้าใจตัวตนของเราได้มากขึ้นนะครับ ประโยคต่อไปครับ น่าจะเป็นประโยคสุดท้ายของวันนี้ ฝากไว้นะครับว่าวันนี้มีความสุข ก็อย่าเพิ่งดีใจเกินไป วันนี้มีความทุกข์ ก็ยังไม่จำเป็นต้องรีบเสียใจ ประโยคนี้อยากจะบอกอะไร พี่คิดมากจะบอกว่าทุกข์หรือสุขของชีวิตมันเวียนมาตลอดอะการที่วันนี้เรามีความสุขมันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะมีความสุขตลอดไป การที่เรามีความทุกข์ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะมีความทุกข์เสมอ อย่าเอาใจของเราไปผูกติดกับสุขหรือทุกข์ให้มากนัก แต่เข้าใจว่าความสุขและความทุกข์เป็นปรากฏการณ์หนึ่งของชีวิต ที่เข้ามาเพื่อเราเรียนรู้ เพื่อที่เข้ามาให้เราเติบโต และเพื่อที่จะเข้ามาให้เราเป็นเราที่ดีขึ้นกว่าเดิม ก็ถ้าเกิดใครนะครับชอบฟังข้อคิดแนวคิดดีๆแบบนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคิดมาก Podcast นะครับ ก็ฟังได้ทั้งทาง Spotify SoundCloud Podbean YouTube Google Podcast Apple Podcast แล้วก็ Blockdit ของทาง amarin นะครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเวลาพอประมาณแหละนะครับ พี่คิดมากก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับผม
ความเปลี่ยนแปลงมักมาพร้อมกับการเติบโตเสมอ ตัวเราเองจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่นั้น ก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นได้หรือเปล่า แล้วเราจะเป็นตัวเองในแบบที่ดีขึ้น หนังสือที่จะทำให้เราเข้าใจทุกเรื่องราวที่พบเจอ เพื่อเติบโตไปเป็นคนที่ดีขึ้นเสมอ ผลงานล่าสุดจากคิดมาก นักเขียนผู้สร้างแรงบันดาลใจมาแล้วหลายสิบเล่ม วันนี้ที่แฟนเพจ springbooks และทุกช่องทางของ amarinbooks
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks